สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่าถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโดยเฉพาะช่วงค่ำนี้ หลายพื้นที่เฝ้าระวังนะครับถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ตอนนี้จะเห็นนะครับมีกลุ่มฝน อยู่โซนทางด้านภาคเหนือนะครับภาคเหนือมีกลุ่มฝนแถวโซนทางด้าน จังหวัดอำเภอพร้าวนะครับอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการของเชียงใหม่นะครับ อำเภอพร้าวอำเภอชัยปราการแล้วก็ อำเภอแม่สวยนะครับอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพานนะครับอำเภอเทิงแล้วก็อำเภอแม่ใจนะครับรวมทั้งพะเยายังคงมีฝนมาเติมต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่ายังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องในช่วง ค่ำนี้นะครับ แล้วก็แถวพะเยานะครับอำเภอเชียงม่วนนะครับอำเภองาวลำปางอำเภอเมืองพะเยาอำเภอเมืองลำปางนะครับอำเภอร้องกวางของแพร่ อำเภอเด่นชัยนะครับแล้วก็ศรีสัชนาลัยสุโขทัยท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันโซนทางด้านอีสานนะครับหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็น้ำโสมนายูงอุดรนะครับมีกลุ่มฝนกำลังตกอยู่ในช่วงหัวค่ำแล้วก็แถวจังหวัดขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็แถว อำนาจเจริญยโสธรนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าติ้วเมืองอำนาจเจริญคำเขื่อนแก้วนะครับ แล้วก็แถวศรีสะเกษนะครับอำเภอพายุ อำเภอไพรบึงอำเภอกันทรารมนะครับอำเภอภูสิงห์ แล้วก็โซนทางด้านอีสานตอนใต้นะครับปากช่องสีคิ้ว เมืองนครราชสีมาโชคชัยคอนบุรีนะครับ นางรองบุรีรัมย์ครับพระพราชัยบ้านกรวดปราสาท แล้วก็โซนทางด้านตะวันออกนะครับพนัสนิคมเมืองชลบุรีพนมสารคาม หนองใหญ่ เมืองสระแก้ววัฒนานครคลองหาดนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงหัวค่ำนี้ถือว่าชุดใหญ่มาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝน เฝ้าระวังนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมโดยเฉพาะโซนอีสานตะวันออกนะครับแล้วก็ ทางด้านภาคใต้นะครับชุดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวัดตรังนะครับสตูลสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับนครศรีธรรมราช มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้รวมทั้งอุ้มผางทองผาภูมินะครับ แล้วก็แถวเชียงใหม่บางส่วนนี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วง หัวค่ำนี้นะครับซึ่งก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะโซนที่เกิด ในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมแล้วนะครับเมื่อมาเช็คเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อำเภอฝางเชียงใหม่นะครับอำเภอชัยปราการ อำเภอเชียงดาว อำเภอแม่แตงเชียงใหม่นะครับอำเภอพร้าว อำเภอแม่สวยนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ อำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอดอยหลวงอำเภอเชียงแสนนะครับอำเภอเชียงของอำเภอเวียงแก่น อำเภอจุนพะเยาอำเภอป่าแดดเชียงรายนะครับอำเภอพานอำเภอวังเหนือ อำเภอภูกามยาวพะเยาอำเภอดอกคำใต้นะครับอำเภองาวลำปางอำเภอสองแพร่อำเภอเชียงม่วนพะเยาอำเภอแม่เมาะลำปางนะครับ แล้วก็เมืองแพร่นะครับรวมทั้งศรีสัชนาลัยสุโขทัยมีกลุ่มฝนนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้าดูเรดาร์ของเชียงรายนะครับนี่นะครับจะเห็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับแถวเวียงแก่นเชียงรายเชียงของนะครับดอยหลวงนะครับแล้วก็หลองกวางแพร่อำเภอเมืองแพร่โซนนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากน้ำเริ่มที่จะท่วมหลายพื้นที่แล้วนะครับอำเภอพร้าวเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านเรดาร์จังหวัดตากก็มีฝนอยู่ที่คลองลานกำแพงเพชรนะครับอำเภอลานสักอุทัยธานีแม่เปิ่นนครสวรรค์นะครับอำเภอแม่วงนครสวรรค์อำเภอศรีสวัสดิ์ กาญจนบุรีกงไกรราชนะครับอำเภอตากฟ้านครสวรรค์ แล้วก็ถ้ามาดูในโซนอีสานนะครับเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนอยู่ที่สังคมหนองคายนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอเมืองหนองคายอำเภอนากลางหนองบัวลำพูนะครับนาวัง อำเภอเอราวัณเลยนะครับอำเภอผาขาว อำเภอบ้านฝางขอนแก่นนะครับอำเภอน้ำพองอำเภออุบลรัตน์นะครับอำเภอกระนวนขอนแก่นอำเภอท่าคันโทกาฬสินธุ์ศรีธาตุอุดรนะครับกู่แก้ว หนองกรุงศรีนะครับห้วยเม็ก อำเภอยางตลาดเมืองกาฬสินธุ์นะครับคลองชัยอำเภอกำมะราไสยนะครับอำเภอร่องคำอำเภอโพชัยนะครับ อำเภอวังยางนครพนมอำเภอปลาบากอำเภอเรนูนครอำเภอธาตุพนม อำเภอเมืองอำนาจเจริญอำเภอเสนางนิคมอำเภอหัวตะพานนะครับอำเภอลืออำนาจอำเภอพนา อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรมหาชนะชัยยโสธรค้อวังนะครับ อำเภอเสรภูมิร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์อำเภอนางรองนะครับอำเภอปะคำ อำเภอละหารทรายอำเภอประโคนชัยนะครับอำเภอปราสาท อำเภอเสริงสางโคราชนะครับอำเภอคอนบุรีอำเภอหนองบุญมาก อำเภอโชคชัยอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอสูงเนินนะครับอำเภอสีคิ้วอำเภอวังน้ำเขียวโคราชนะครับปักธงชัย นี่คือกลุ่มฝนจากเรดาร์ขอนแก่นนะครับถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน เคลื่อนตัวจากตะวันตกขึ้นไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็นำมาดูเรดาร์สกลนครนะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับอำเภอเสนางนิคม หัวตะพานนะครับมหาชนะชัยเขื่องใน ยางชุมน้อยรัตนบุรีสุรินทร์นะครับ ศิลภูมิร้อยเอ็ดน้ำพองอุบลรัตน์ภูเวียงนะครับ แล้วก็บ้านฝางขอนแก่นนะครับ อำเภอท่าคันโทกาฬสินธุ์อำเภอวังสามหมอนะครับนากลางหนองบัวลำพูดาวังอำเภอเอราวัณนะครับนายูงสังคมนะครับกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ มาดูโซนภาคกลางนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ลานสักอุทัยธานีแม่วงนะครับ แล้วก็แถวโคราชนะครับที่มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับอำเภอสวนผึ้งราชบุรีอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของเรดาร์สมุทรสงครามนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอบ้านบึงชลบุรีอำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์นะครับอำเภอสนามชัยฉะเชิงเทราท่าตะเกียบนะครับ อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีเขาฉกรรจ์นะครับอำเภอวังน้ำเย็นอำเภอเมืองสระแก้ว แล้วก็วังน้ำเขียวโคราชปักธงชัยปากช่องโคราชนะครับ แล้วก็ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ รวมทั้งสวนผึ้งราชบุรี อำเภอกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์300ยอดประจวบคีรีขันธ์แก่งกระจานนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของทางด้านภาคใต้ตอนล่างต้องเรียกว่าชุดใหญ่นะครับระวังน้ำท่วมนะครับในส่วนภาคใต้ด้านล่างรัชดาตรังนะครับอำเภอห้วยยอดอำเภอวังวิเศษอำเภอกันตรังนะครับอำเภอสิเกาอำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียนนะครับอำเภอทุ่งว่าสตูลอำเภอระงูอำเภอควนกาหลงอำเภอรัตนภูมิสงขลาหาดใหญ่สงขลาสะเดานะครับ อำเภอชนะสงขลาอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอเทพานะครับ แล้วก็อำเภอโคกโพปัตตานีอำเภอหนองจิกนะครับอำเภอยะรังอำเภอมายอปัตตานีอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอกระเพาะสายบุรีนะครับ แล้วก็กาบังยะรายะหา อำเภอเมืองยะลาอำเภอกรงปีนังนะครับ อำเภอบันดังสตาอำเภอทานโตนะครับ อำเภอเบตงยะลา ฝั่งนี้นาทวีสงขลาสะเดานะครับคลองหอยโข่งหาดใหญ่รัตนภูมิ แล้วก็จะนะนะครับนาทวีเทพานะครับ แล้วก็ควันกาหลงสตูล อำเภอทุ่งว่าสตูลอำเภอระงูนะอำเภอท่าแพนะครับก็ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับเฝ้าระวัง มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้จะเห็น ลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็คือมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่โซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงรายเชียงใหม่นะครับก็น้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเรามาดูในส่วนของคาดการณ์แนวโน้มฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับดูลักษณะโมเดลของฝน ค่ำคืนนี้ทางด้านภาคเหนือยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับน่านนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านแล้วก็พิษณุโลก เพชรบูรณ์และจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารนะครับ นครพนมสกลนคร รวมทั้งอุทัยธานีนะครับอุทัยธานีชัยนาท กาญจนบุรีนะครับในช่วงค่ำนี้ หัวค่ำนะครับมีโอกาสนะครับประมาณ 2-3 ทุ่ม นี่คือในช่วง 2-3 ทุ่มแล้วก็พอช่วงดึกนะครับ ช่วงดึกทางด้านภาคเหนือเตรียมรับฝนต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ รวมทั้งจังหวัดเลย อุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับ แล้วก็กำแพงเพชรอุทัยธานีนครสวรรค์พิจิตรนะครับ เพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรีนะครับ พิษณุโลกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตรงนี้โมเดลในช่วงดึกนะครับ แล้วก็พอช่วง ดึกๆใกล้เช้านะครับภาคเหนือยังต้องเฝ้าระวัง มีโอกาสที่จะมีฝนเข้ามาเติมต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ รวมทั้งสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับ เพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนะครับชัยภูมินครราชสีมาปราจีนบุรีนะครับ ก็ เฝ้าระวังนะครับในช่วงใกล้เช้ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ